โอ้เสามันยาวขนาดนี้แสดงว่ามันจะวางพาดคานอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะทำอย่างเงี้ยหมดเลย สแปนมันไกลไง
อ๋อ สแปนไกลเลยอะ
แต่จะยื่นปีกออกไปอีกนะแต่ว่าต้องใหญ่กว่าข้างล่าง
เสาทั้งต้นเนี่ย
ฝั่งละสามเลนเจได้อยู่นะฝั่งละสามเลน
อ๋อทำเป็นคานเสร็จแล้วเอาอันนั้นพาดอีกทีหนึ่ง จอยพาดอีกทีหนึ่ง อ้าวมันมาหมดตรงนี้หรือไงวะเนี่ยไม่มีสร้างเสาแล้ว
เกริ่นเกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อน มาจากทางไหนก็ไม่รู้
อ๋อมีมาปูตรงนี้หน่อยนึง